เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีหลักพื้นฐาน ในเรื่องของนั่งร้านนะครับ ในเรื่องของการอบรมแล้วมาฟังประสบการณ์ในการแชร์อย่างเงี้ย มันก็จะมองให้เห็นภาพได้ง่ายขึ้นอาจารย์ นะอันนี้ตามความเข้าใจผมนะ
ครับ มีคำถามอยู่นิดนึงครับ อาจารย์บิว ถ้าไม่ได้ มีพนักงานทำงานเกี่ยวกับนั่งร้าน แต่ผู้รับเหมาเข้ามาเขาทำงานเกี่ยวกับนั่งร้านนี่ถ้าเราไม่มีขั้นตอนการปฏิบัติงาน หมายถึงปฏิบัติงานเกี่ยวกับนั่งร้านเนี่ยนะ ในส่วนนี้จะผิดไหมคะ เออคำถามมาครับ
เดี๋ยวนะตรงไหนนะอาจารย์
คือ
ถ้าไม่ได้มีครับ
โรงงานตัวเองอ่ะไม่มีหรอกนั่งร้านน่ะแต่ที่นี่เอาผู้รับเหมาเข้ามาเขามีนั่งร้านมาแล้วเราไม่มีเรื่องของเขาเรียกอะไรไม่มีเรื่องของ safety work instruction เกี่ยวกับนั่งร้านอย่างเงี้ย มีหรือไม่มีกฎระเบียบเกี่ยวกับนั่งร้านเนี่ยมันจะผิดไหมตามกฎหมายนี่แหละ
หมายถึงว่า คนที่มาตั้งนั่งร้านเนี่ย ไม่ได้ผ่านการอบรมหรือมีความรู้ในการทำงานนั่งร้านใช่ไหม
แล้วมันมีข้อกำหนดข้อหนึ่งด้วยว่าเราจะต้องมี อาจารย์เลื่อนกลับไป อีกหน้าหนึ่งอ่ะมันจะต้องมีคำว่าเนี่ยมีขั้นตอนการปฏิบัติงานเกี่ยวกับนั่งร้าน
อ๋อไอ้
เนี่ยข้อบังคับเนี่ยข้อบังคับและขั้นตอนการปฏิบัติเนี่ย
ตัวเนี้ยฮะ
ของเขาไม่มีไงโรงงานเขาไม่มีแล้วก็
ไม่มี
แต่ว่าผู้รับเหมาเข้ามาเขาดันเอาคนนั่งร้านเข้ามา
ถ้าพูดถึงตามกฎหมายมันก็ผิดนะอาจารย์
ผิดสิเพราะว่าพรบความปลอดภัยเนี่ยเขากำหนดแล้วว่า
ครับ
เราจะต้องรับผิดชอบผู้รับเหมา
มีครับ ครับ
เราต้องมีกฎระเบียบในการทำงานเกี่ยวกับผู้รับเหมาเลยนะครับซึ่งแน่นอนผู้รับเหมาเขา เรารู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าเขาจะต้องมีนั่งร้านมาเราก็ต้องมีกฎระเบียบไว้รอเขาอยู่แล้ว ก็คือเขาก็ต้องขออนุญาตก่อนที่เขาเข้ามาทำงานถูกไหม เราก็รู้แล้วเขาต้องมีงานนั่งร้านเนี่ยเราต้องมีกฎระเบียบเรื่องพวกนี้รออยู่แล้ว มันก็ไม่ได้ยากนี่นะกฎระเบียบพวกนี้นะ
ไม่ยากอาจารย์
มีอยู่ทั่วไป
ใช้หลัก C&P นะฮะ C&P Copy and Paste อาจารย์
Copy and paste and develop ด้วยสิ
อ๋อ เดี๋ยวบอก
<laughs> โอเคโอเคครับ
ประมาณนั้น
นี่มีคนส่งกฎหมายตัวนั่งร้านมาให้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ใช้ Safety Net แทนกันได้ไหมครับ จริงๆแล้ว ต้องจำเป็นต้องใช้เลยครับอาจารย์ คือข้อกำหนดในการทำงานนั่งร้านที่สูงๆเกิน 21 เมตรเนี่ย มันจะมีเรื่องข้อกำหนดของการทำ Safety Net ซึ่งจริงๆแล้วถ้าคุณอยู่ในอุตสาหกรรมพวกงานก่อสร้างปิโตรเคมีพูดถึงปิโตรเคมีแล้วกัน ถ้าคุณไปทำงานในตอนที่ plant shutdown อะไรเงี้ยถ้าคุณมีจำเป็นต้องตั้งนั่งร้านสูงอ่ะ เขาจะกำหนดเลยว่าทุกๆกี่เมตรจะต้องมี safety net เขาจะกำหนดเลย
อืม
กับกรณีหนึ่งที่เราเห็น safety net คือบริเวณพวกทำทางด่วนใช่ไหมใต้ทางด่วนอะไรเงี้ย
ครับครับ
คือถ้ามันเป็นข้อกำหนดเรื่องกฎหมายอยู่แล้ว ไม่ต้องทำแต่ถ้าในงานก่อสร้างใน site เราอ่ะถามว่าต้องทำไหมจำเป็นต้องทำในการตั้งร้านสูงๆที่เกิน 21 เมตรขึ้นไป
เกินเท่าไหร่นะฮะ
นะ แต่ที่ผมเคยทำมาเกิน 21 เมตร
เกิน21 เมตรถูกไหมครับจะต้องมีเน็ตข้างล่าง
ใช่ใช่ผมต้องทำเน็ตกัน
ต้องกางออกมาจากตัวนั่งร้านถูกไหมฮะ
อันนี้พูดถึงนั่งร้านครับใช่ใช่
ที่ต้องกางออกมา
มัน
อาจารย์ อาจารย์ครับของผมอ่ะขอแชร์หน่อยจริงๆแล้วของผมอ่ะผมทำ
ครับผม
จริงๆนั่งร้านตัว safety net อ่ะมันกั้นด้านข้างตรงฝั่งข้างนอกด้วย
อืม
แล้วก็กั้นระหว่างตัวตึกตัวอาคารกับตัวนั่งร้านเพื่อกันของตกลงข้างล่างด้วย
อืม อืม ก็คือกั้นทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านล่างที่จะตกใส่หัวคนด้วย
ก็คือ ใช่ใช่ก็คือบางทีกลัวเผื่อเศษปูนอะไรต่างๆมันกระเด็นลงข้างล่าง มันจะได้ตก
อืม
กันที่ safety net
อืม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 
ครับ ก็คือบางที่เขาก็ใช้เป็น toe board แต่ว่าคืนดีบางทีติดตั้ง toe board ไม่สะดวกกันนี้ก็ใช้ตรง safety net แทน
อืม ครับขอบพระคุณมากเลยครับดีฮะแล้วช่วยแชร์กันหน่อยครับหน้างานใครที่เจอยังไง อ่า อันนี้ผมถามนี่ในฐานะที่ไม่เคย ผมไม่มีประสบการณ์เรื่องไซต์ก่อสร้างนะผมก็ถามแทนคนไม่มีประสบการณ์นี่แหละเออ
อ่า
อยากรู้อะไรก็ถาม <laughs> ครับผม
อ่ะ และอีกอัน
ขอบคุณครับครับผม
ตรงและตอนตั้งนั่งร้านนะครับจริงๆแล้วอ่ะก่อนที่จะตั้งนั่งร้านนะครับผู้รับเหมาอ่ะเขาจะต้องมีแบบมาว่าผมจะตั้งนั่งร้านความสูงเท่าไหร่หนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นแล้วมีการประกอบข้างนั่งร้านยังไงหรือว่านั่งร้านมีล้อหรือเปล่า
อืม อืม
จริงๆตัวเนี้ยคือผู้รับเหมาอ่ะต้องเขียนเป็น
อืม
method ในการตั้งนั่งร้านมาให้เราแล้วก็ safety มีหน้าที่ไปเช็คคุณตั้งตามที่คุณเขียนหรือเปล่าปลอดภัยหรือเปล่านะครับ แล้วก็อย่างสมัยก่อนที่ผมอยู่ก่อสร้างก็ใช้แบบนี้แล้วก็มีการตรวจสอบโอเคแล้วผมก็ไปติ๊ก tag ติด tag นั่งร้านว่านั่งร้านตรงนี้สามารถปลอดภัยใช้งานได้
อืม อืมแล้วในส่วนของโยธาที่วิศวกรที่เขาต้องมา เซ็นนั่งร้านอะไรพวกเนี้ยเขากำหนดไว้ไหมครับในกฎหมายของโยธาเขา
แต่จริงๆกฎหมายสมัยกฎหมายอันใหม่รู้สึกต้องมีวิศวกรเซ็นรับเอ้ยเซ็นตรวจสอบแต่ว่าผมอะแต่ก่อนผมอยู่ก่อสร้างก่อนที่กฎหมายตัวนี้มันออกอะครับ
อืมอืม
ครับแต่จริงๆแล้วอะมีวิศวกรโยธา ตรวจสอบก็จะดีหน่อยเพราะว่าบางทีการตั้งนั่งร้านถ้าเป็นนั่งร้านริมล็อกหรือว่านั่งร้านญี่ปุ่นเนี่ยความแข็งแรงมันก็ต่างกัน
อืม
ครับอย่างถ้าเป็นนั่งร้านริมล็อกอะครับมันสามารถ ตั้งสูงไปประมาณสี่ชั้นอะไม่ต้องมีประกบข้างก็ได้แต่ถ้านั่งร้านญี่ปุ่นต้องสี่ชั้นนะต้องมีประกบข้าง
อืม อืม
เหมือนความแข็งแรงของนั่งร้านมันไม่เหมือนกันนะครับ
อืมอืมอืม
4 เมตรใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
4 เมตรต้องยึดโยงใช่ไหมครับ
คือผมเคยลองแล้ว4 เมตรไม่ต้องยึดโยงได้เพราะแข็งแรงพอไอ้นั่งร้านที่เป็นริมล็อกนะ แต่ถ้านั่งร้านไอ้นั่งร้านริมล็อกที่เป็นล้อเลื่อนนะครับ ที่มีลูกล้อด้วย แต่ถ้าเป็นนั่งร้านญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
ต้องมีประกบข้างถ้าไม่มีประกบข้างไปแน่นอนครับ
อืม อืม
ค้ำยันสี่ข้างสี่ด้าน
ครับผม
ค้ำยันสองด้านครับมันจะเป็นประกบมันจะเป็นมีมาตราส่วนของมันอยู่อะครับ
อ๋อ อันนี้หมายถึงอาร์มใช่ไหมครับ
ถ้าเจอไฟล์แล้วจะเอามาแชร์ให้ครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ มีท่านส่งกฎกระทรวงของวิศวกรมาให้ด้วยนะ ขอบเขตหน้าที่ของวิศวกรใช่ไหมปี50ขอบคุณนะครับที่แชร์ ขอบคุณครับทั้งแชร์ทั้งเอกสาร
มันก็จะเกี่ยวข้อง ใช่มันก็จะเกี่ยวข้องในเรื่องของ
กฎหมายทางด้านวิศวกรด้วยเนาะ
กฎหมายวิศวกรสภาวิศวกรนั้น ใช่ใช่อาจารย์
ครับผม
ต้องไปดูตรงนั้นเรื่องบทบาทหน้าที่เขาครับ
นั่งร้านค้ำยันพวกนี้เนาะ
ครับ
ครับผม
ประมาณนั้นประมาณนั้น ต้องไปติดตามเดี๋ยวติดตามซีรีส์ต่อไปนะ <laughs> เดี๋ยวมาคุยเรื่องนี้
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กำหนดเขตนะครับกำหนดเขตให้ผมบอกเนาะความเป็นไปได้นะครับแล้วก็ต้องมีป้ายนะครับสังเกตมีป้ายเขตอันตรายเนาะแสดงให้ชัดเจนนะครับกลางคืนถ้าทำงานกลางคืนต้องมีไฟสีส้ม นะครับไฟสีส้มเนาะ
อืม
แล้วก็ห้ามไม่ให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไป นะครับจะต้องเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องในงานนั้นเข้าไป นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ติดป้ายเนาะ กฎต่อมานะครับกฎหมายเรื่องการติดตั้งป้ายสัญลักษณ์อันตรายเกี่ยวกับ ความปลอดภัยเนาะ อันนี้เป็นเรื่องของการติดตั้งป้ายเนาะอาจารย์เนาะ นะครับก็จะมีติดตั้งป้ายเนาะ เช่นห้ามเข้าเขตอันตรายวัตถุตกหล่น ป้ายที่ผมโชว์ในรูปนี้ก็ส่วนใหญ่เป็นป้ายพวกประมาณนี้เนาะ หลักๆอาจจะติดหรืออาจจะ <coughs> ทำให้ดูไม่ครบทุกป้ายเนาะแต่หลักๆก็จะมีประมาณนี้ นะครับก็จะเป็นป้ายมาตรฐาน นะครับเข้าใจง่ายเห็นชัดเจนนะครับเนาะ คำว่าเข้าใจง่ายเห็นชัดเจนก็ไปดูเรื่องเกี่ยวกับมาตรฐานของป้าย ครับสัญลักษณ์ความปลอดภัยเนาะ มีสีมีรูปมีตัวอะไรมีสีมีรูป นะครับมีตัวอักษรไทย ถ้าที่ไหนมีพม่ามีเมียนมามีกัมพูชาก็อาจจะมี 2-3 ภาษา พม่ากัมพูชาจีนอะไรเงี้ยครับ ถ้ามีนะถ้ามีภาษาอังกฤษ ตัวนี้เขาบอกว่าในการสร้างประกอบติดตั้งทดสอบ นะครับของนั่งร้านนายจ้างต้องปฏิบัติตาม คุณสมบัติคู่มือของผู้ผลิต เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของการ ปฏิบัติตามนะครับคุณสมบัติใช้งานที่ผู้ผลิตกำหนดไว้หรือ manufacturing เขากำหนดว่ายังไงคุณต้องทำตามของเขา จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องที่ดีเนาะที่มีกฎหมายข้อนี้ขึ้นมา สังเกตไหมว่า ถ้าคุณอยู่ในอุตสาหกรรมพวก เครื่องจักรอุตสาหกรรมพวกทั่วไปอย่างเงี้ยอาจารย์
ครับ
มันมีคู่มือการใช้งานอยู่แล้วมันตรวจสอบมันง่ายๆอยู่แล้ว แต่นั่งร้านอย่างที่ผมบอกว่าบริษัทที่มี
อืม
standard เงี้ย ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยขอไม่ค่อยทำตามทั้งที่เขาว่าเขามีคู่มือในการติดตั้งเขามีนะเขาต้องมีให้ด้วย
อืม อืม เขาคำนวณมาเรียบร้อยแล้วแบบเขาอ่ะอืม
นะครับแต่ ใช่แต่บางทีเราเก่งแล้วแม่นแล้วไม่ต้องไปดูอะไรอย่างเงี้ย นะครับเนาะ อันนี้ก็ กำ <coughs> หนดนะครับปฏิบัติตามคุณสมบัติคู่มือที่ใช้งานที่เป็นผู้ผลิตกำหนดเอาไว้ นะครับต้องดำเนินนะครับภายใต้วิศวกรเป็นผู้ทำรายงานนะครับละเอียดคุณสมบัติคู่มือการใช้งานเป็นหนังสือ นะครับอันนี้ต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรเก็บไว้ ผมเชื่อได้เลยว่าบริษัทที่ทำนั่งร้านส่วนใหญ่มีอยู่แล้ว และก็ทำอยู่แล้วนะครับเป็นคู่มือ เนาะ
ครับ
ที่ผมเคยไปอบรมอ่ะเขาเคยแจกให้ดูด้วยแจกให้มาเลย
อ๋อ
ซึ่งจริงๆมันมีมานานแล้วอาจารย์เรื่องการกำหนดคุณสมบัติหรือคู่มือที่เป็นลายลักษณ์อักษรจริงๆมันมีนานแล้ว
ครับ
นะครับ ต่อมาในจ้างต้องคำนวณนะครับในเรื่องของการออกแบบควบคุมติดตั้งร้านเหมือนที่พี่เขาเมื่อกี้พูดเนาะ
ครับ
อย่างเราจะมาติดตั้งเนี่ย <coughs> ถูกครับเราต้องมีการ คำนวณหรือ drawing นะครับที่เราจะตั้งนั่งร้าน
มีแบบ
อย่างที่ผมบอกนะครับถ้ายังไม่ลืมเนาะการตั้งนั่งร้านเราตั้งตามวัตถุประสงค์ในการใช้งาน คุณตั้งเพื่อรองรับ support คุณตั้งเพื่อให้คนขึ้นไปทำงาน นะครับในการติดตั้งอุปกรณ์ก็ดีนะครับขึ้นไปทำงานด้านบนไปตัดไปเชื่อมประกอบก็ดี นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องมีการคำนวณและควบคุมโดยวิศวกร นะครับเป็นไปตามเหมือนที่กฎหมายตัวเมื่อกี้เนาะเป็นไปตามสภาวิศวกรนะครับ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูบทบาทหน้าที่นะครับเรื่องของ กฎหมายของวิศวกร เนาะ ข้อนี้นะครับดูตามรูปเลยฮะเข้าใจง่ายๆนะเขาไม่ให้ลูกจ้างทำงานบนนั่งร้านที่มีลักษณะคือ พื้นลื่น นะครับพื้นลื่น ทีนี้เราอาจจะบอกว่าจริงๆแล้วแพลตฟอร์ม
อ๋อเขาก็ว่าอยู่ทำไมหน้าจอเขามันแบต15%ทำไมมันวูบไป
โทษทีฮะ เชิญครับอาจารย์
อ๋อ เขาบอกห้ามทำงานบนร้านที่พื้นลื่นเนาะแต่จริงๆไอตัวแพลตฟอร์มของนั่งร้านอ่ะสังเกตเนาะถ้าเป็นนั่งร้านเหล็กเหรอนั่งร้าน BS อะไรพวกเนี้ย ส่วนใหญ่มันก็จะมีเป็นรู แล้วก็จะมีเป็นรูนูนๆขึ้นมา มันน่าจะเป็นเอาไว้สำหรับเวลาฝนตกเนาะ แล้วมันเกิดการระบายน้ำเนี่ยเนาะแล้วก็เวลาพื้นเท้ากับ
อืม
พื้นนั่งร้านที่เป็นแพลตฟอร์มเนี่ยนะครับมันจะได้มันเป็นแผ่นกันลื่นอ่ะแผ่นกันลื่น
อืมอืมอืม
บางที่ <coughs> นะครับ อนุญาตให้ทำงานบนนั่งร้านได้หลังจากฝนตกไปแล้ว2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอะไรเงี้ย
อืม
แต่ฝนตกเสร็จปุ๊บฝนตกก็ทำงานนั่งร้านไม่ได้แล้วตามที่เรารู้เนาะ
ครับ
แต่มาแล้วเนี่ย คุณไปทำงานเลยไม่ได้
อืม
แล้วกฎบางที่ก็แปลกนะ เขาเขียนกว้างๆว่าห้ามทำงาน บนนั่งร้านขณะที่มีน้ำอะไรเงี้ย ทีนี้บางทีก็งงว่าเวลาเราทำงาน จะทำงานบนนั่งร้านนะครับหลังฝนตกใหม่ๆเนี่ย นะครับมันไม่ได้มีระยะเวลาบอกแต่เขาบอกว่าห้ามมีน้ำอะไร
ห้ามมีน้ำเพราะ
ห้ามมีน้ำ
นั้นต้องขึ้นไปเช็ดก่อน
จริงๆมันทำยากนะ
<laughs> จะได้ไม่ต้องมีน้ำ
แต่โดยปกติเขาจะกำหนดไว้ว่าหลังจากฝนตกนะครับ2 ชั่วโมงนะ3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องของสภาพอากาศด้วยอาจารย์บางทีฝนตกตกแล้วมันตกอีก
<laughs> อืม
แต่ถ้า3 ชั่วโมงเนี่ยนะครับมันอาจจะตกแล้วอาจจะไม่กลับมาตกเลยอะไรอย่างเงี้ย
2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนี่ก็ไม่ต้องทำงานแล้วมั้งถ้างั้นนะ
เพราะฉะนั้น ไม่บางคนก็เลิกครึ่งวันอะไรเงี้ย
<laughs> กลับบ้าน
บ้านทำงานที่อื่นต่อ
<laughs> เออทำงานอย่างอื่นต่อไป
ไปทำอะไรที่
อ่าฮะ
มีนะครับที่กลับไปแล้วไปทำที่อื่นอ่ะที่ว่าที่อื่นไม่มีกฎระเบียบนี่คือขึ้นนั่งร้านตอนฝนตกได้อะไรเงี้ย
โอ้
คือบางทีเหมาเองเหมาทำงานเหมาเองอะไรเงี้ยครับ ไม่ได้อยู่ที่มีกฎระเบียบอะไรเงี้ยครับ
อืม
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ครับ
ห้ามทำงานบนนั่งร้านที่ส่วนใดส่วนหนึ่งชำรุดนะครับหรือก่อให้เกิดอันตราย ดูอย่างรูปที่ผมเอามาแชร์เนาะเป็นรูปการ์ตูนเห็นไหมฮะ นั่งร้านชำรุดเนาะเราก็เหยียบลงไปนะครับก็มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุ นะครับ3นะครับไม่ทำงานนั่งร้านที่มีพายุฝนตกลมแรง เนาะ บางทีถ้ามันครึ้มๆมาเขาจะไล่ลงนั่งร้านแล้ว เพราะมันเกิดมีโอกาสเกิดเขาเรียกว่าฟ้าผ่า ฝนฟ้าคะนองนะครับลมแรง
อืม
ยิ่งถ้าคุณอยู่บนนั่งร้านสูงๆเนี่ย ถ้าฝนตั้งเขามาคุณไม่รีบลงอ่ะนะบอกอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอ่ะ ไอ้คำว่านิดเดียวแหละลงมาไม่ได้ครับอาจารย์พอฝนตกหนักก็ลงไม่ได้ต้องติดอยู่บนนั่งร้านนะครับ
อืม อืม
เนาะเพราะฉะนั้นโดยหลักการทำงานบนนั่งร้านถ้าช่างนั่งร้านเห็นครึ้มๆมาเขาก็จะลงมาแล้ว นะครับลงดูท่า ประมาณนั้น
อาจารย์ครับแชร์เอาผมอะเคยถ้านั่งร้านสูงๆบางทีผมก็ติด windsock ไว้ข้างบนด้วย
ครับ
ถ้าสมมติลมแรงๆมาปุ๊บเนี่ยก็บางทีก็ให้ลงแล้ว
Windsock หรือ wind speed เนี่ย
ใช่ครับติด windsock ข้าง ติด windsock ข้างบนเลยครับแล้วบางทีอาจจะติดธงไว้ฟลาธงเฮ้ยเริ่มลมเริ่มแรงแล้วรู้ว่าฝนจะมานะบางทีก็ไล่ลงแล้ว
อ๋อ ก็
ครับ
คือผู้ควบคุมจะได้เห็นด้วยถูกไหมเราเป็นคนควบคุมเราไม่ได้ขึ้นไปข้างบนถูกไหม
ใช่ใช่บางทีเรามองข้างล่างบางทีลมไม่แรงนะแต่ข้างบนลมแรงมาก
อ่า อืม
ครับ
ก็ติดพวกธงพวก windsock อะไรไว้เห็นลมมันมาแรงก็จะได้สั่งลูกน้องลงถูกไหมฮะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ขอบคุณมากครับแชร์
อาจารย์คุณนุ
ครับ
ยกมือจะถามนะ
คุณนุยกมือถามแล้วครับโทษที
อ่า
ไม่เห็น
ค่ะ คุณนุเชิญค่ะ
มือ
อาจารย์ครับอาจารย์ครับ
ครับผม